อั้มอธิชาติเขินใส่กางเกงออกกำลังกายแต่คนโฟกัสผิดจุด เผยพับโปรเจกต์มีลูกพยายามแล้วแต่ไม่ติด ติดตามพร้อมข่าวอื่นๆกับพิธีกรจอยชวนทิชาได้ในรีวิวบันเทิงทูไนท์วันนี้จ้า
ช่วงนี้กันที่ข่าวของพี่อ้ำอธิชาติกันดีกว่านะคะ ขอตอบแบบยิ้มอ่อนๆนะคะ ให้กับคนที่โฟกัสผิดจุดค่ะ หลังจากที่ใส่กางเกงออกกำลังกายนะคะ เล่นเซิร์ฟสเก็ตนั่นเอง พร้อมกับเผยว่าตอนนี้ที่ก็พับโปรเจกต์มีลูกไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากพยายามแล้วแต่ไม่ติดจริง ๆ ค่ะ แม้จะแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วแต่พี่อ้ำอธิชาตินะคะก็ยังฮอตอยู่เสมอไม่ว่าจะทำอะไร สาวน้อยสาวใหญ่แล้วก็แฟนๆก็ตามไปกดไลค์ส่งหัวใจกันเพียบเลยละค่ะ ทั้งคอมเมนต์ว่าอิจฉาพี่นัทนะคะกันแทบทุกวัน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะพี่อ้ำก็โดนโฟกัสผิดจุดค่ะ ในรูปที่ใส่กางเกงออกกำลังกายสีเทาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกับคุณภรรยาเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งคนที่จุดชนวนโฟกัสเนี่ยนะคะไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือพี่แอนทองประสมนั่นเอง โดยเมื่อวานนี้พี่อ้ำก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะคะ พร้อมกับยิ้มอ่อนให้กับรูปดังกล่าวก่อนที่จะเผยว่าตอนนี้ก็พับโปรเจกต์การมีลูกไปแล้วนะคะ เนื่องจากพยายามกันมาหลายครั้งพึ่งวิธีทางวิทยาศาสตร์ก็แล้ว แต่น้องก็ยังไม่มาก็เลยปิดโปรเจกต์ไปหันมาเลี้ยงหลานๆแทนไปฟังเสียงของพี่อ้ำกันค่ะ
ก็ปิดนะครับ ไม่ทำเดี๋ยวก่อนไม่มีลูกแล้วก็ตั้งเป้าไว้แล้วครับ เราก็มองว่าการมีลูกมันก็เลยช่วงเวลาที่เราอยากจะมี <coughs> มันก็ไม่ได้ท้อหรอกครับก็ต้องเรียกว่าเราก็พยายามเต็มที่แล้ว แล้วก็ลอง ใช่ก็พยายามแล้วก็มีแล้วพอ ด้วยเรื่องของการทำทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องขึ้นกับผู้หญิงด้วยบางทีผู้หญิงก็ต้องไปเข้าตามขั้นตอนทั้งมีความคาดหวังตั้งแต่ที่แรกจนไม่ได้ตามหวังเนี่ยให้เขาต้องเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตก็เลยมองว่ามันก็เราก็มีชีวิตมีความสุขในแบบนี้ได้ให้ความรักโดยการดูแลคนอื่นๆก็ได้เพราะถ้าเกิดเรามีลูก เราก็อาจจะต้อง ให้ความรักกับคนคนเดียวแล้วคุณแอนก็เป็นคนแบบนี้แหละครับจริงๆเราจะได้เห็นธาตุแท้ของแอนทองประสมจากคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยเอาไม่หรอกคือจริงๆเราก็ต้องบอกว่ามันก็มี คือบางอย่างมันก็คือการล้อเล่นกันในระดับเพื่อนใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกว่าบางทีถ้าถามว่ามันจะมีการ บูลลี่กันแล้วก็ต้องคำว่าบูลลี่ก็ต้องมองจากว่ากาลเทศะและความเหมาะสมต่างๆแต่ว่าบางทีเพื่อนกันเนี้ยเราก็คุยเล่นกันได้ใช่ไหมครับมันก็ไม่ได้แบบ ต้องดูว่าผู้พูดถูกพูดรู้สึกอย่างไรบ้าง